สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปอยากร่วมสนุกจัดไป บี เค แปด เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดหรือแอดไลน์ได้ที่ แอท บี เค แปด นิว เริ่มต้นกันที่ความรู้สึกแฟนบอลของเวียดนามครับหลังเห็นเมสซี่ไทยดวลกับลิโอเมสซี่ที่ประเทศญี่ปุ่นครับเริ่มจากความคิดเห็นที่หนึ่งครับหากเปเชพบกับสโมสรโปนะครับพวกเขาจะเอาชนะอย่างน้อยห้าครั้งเปเชนั้นพบกับทีมอันดับต้นๆของลีกเอิงคือพวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะ สามถึงสี่ ครั้ง สโมสรโปเองเป็นอันดับต้นๆที่อยู่ใต้ลาลิก้าสองครับแสดงว่าคาวาซากิแข็งแกร่งกว่าโป เอฟ ซี มากกว่าครับสำหรับความคิดเห็นต่อไปครับ มีโอกาสได้เล่นกับเมสซี่เป็นสิทธิพิเศษของชนาธิปจริงๆ ต่อไปครับ คาวาซากิแข็งแกร่งกว่าโป เอฟ ซี มาก ต่อไปครับ กระชับมิตรช่วงต้นฤดูกาลของสโมสรไม่เคยแสดงความสามารถที่แท้จริงของทีม ต่อไปครับค่าตัวของชนาธิปมีเพียงพอที่จะซื้อโปได้ครึ่งหนึ่ง ต่อไปครับ หวังว่าสักวันครับ กวางไห่จะสามารถเล่นกับเมสซี่ได้ ต่อไปครับ การที่นักเตะอาเซียนจะได้เจอกับนักเตะระดับโลกหลายคนในเวลาเดียวกันนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ต่อไปครับไอดอลชนาธิปครับได้พิสูจน์ฝีเท้าของเขาแล้ว แล้วชนาธิปเวียดนามล่ะ ต่อไปครับชนาธิปปะทะเมสซี่แต่ก็ยังถ่อมตัวสุดๆน่ารักมั่นใจในการเล่นฟุตบอล ต่อไปครับชนาธิปต้องเผชิญหน้ากับเปเชครับทั้งสามเป็นอะไรที่เหนือจินตนาการของผู้เล่นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผู้เล่นเวียดนามจะเป็นแบบนี้เมื่อไหร่กัน ต่อไปครับโอ้โหมันน่าอัศจรรย์มากครับชนาธิป ต่อไปครับชนาธิปเล่นได้ดีมากๆครับในการเผชิญหน้ากับเมสซี่ ต่อไปครับยอมรับเลยว่าเมสซี่นั้นเล่นได้ค่อนข้างดีมากครับในเกมกระชับมิตรแมตช์นี้ ต่อไปครับเมสซี่ไทยโคตรเจ๋งเลยจริงๆครับ อันนี้ก็เป็นเหล่าความคิดเห็นของฝั่งแฟนบอลเวียดนามนะครับที่มาฝากให้กับแฟนบอลไทยทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ข่าวต่อมาครับเรามาดูฝั่งของชบาแก้ว ยู สิบแปด กันบ้างนะครับเป็นการลงซ้อมมือสุดท้ายนะครับ เป้าหมายคือการเอาชนะเท่านั้นครับจีน่าทองพันธ์กองหน้าทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีเผยห้ามประมาททุกทีมครับพร้อมย้ำเป้าหมายคือการคว้าชัยชนะให้ได้ในเกมแรกหลังลงฝึกซ้อมมือสุดท้ายก่อนลงสนามในการทำการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนเกมแรกพบกับกัมพูชาครับ ก่อนการฝึกซ้อมจีน่าทองพันธ์ครับกองหน้าชบาแก้ว ยู สิบแปด กล่าวว่าส่วนตัวเชื่อว่าทีมของเรานะครับเตรียมความพร้อมมาดีในระดับหนึ่งแล้วทุกคนพยายามเต็มที่เพื่อให้ได้ชัยชนะในเกมแรกของทัวร์นาเมนต์นี้และหวังว่าพวกเราทุกคนจะสามารถทำผลงานดีออกมาได้พร้อมเก็บชัยชนะให้ได้ค่ะหนูคิดว่าเขาคงพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเพราะทุกทีมนั้นมีการพัฒนากันหมดซึ่งเราจะประมาทเขาไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาหรือทีมอื่นๆพรุ่งนี้แต่ละแมตช์ของทัวร์นาเมนต์แน่นอนว่าคือเป้าหมายของเราที่ต้องการชัยชนะ ฝากแฟนบอลชาวไทยทุกๆคนครับให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะพวกเราจะทำเต็มที่ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนค่ะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของจีน่าทองพันธ์นะครับได้กล่าวทิ้งท้ายครับก็อย่าลืมเชียร์กันแล้วกันนะครับซึ่งทีมชาติไทยของเรานะครับจะพบกับกัมพูชาเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนี้นะฮะ